สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้องภูมิเอางานประจำของแม่น้องภูมิมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็จะเป็นตอกส้นรองเท้าเนาะจ้ะ ตอกส้นรองเท้าของผู้หญิงเนาะจ้ะ ก็จะมีทั้งสี อ่า มีสีมื้อนี้จะมีแบบสีลักษณะสีโทนอ่อนๆเนาะจ้ะ สีหวานๆพี่น้อง ก็มีสีดำสีครีมประมาณนี้เนาะจ้ะ ส่วนส้นรองเท้าเด็กน้อย เดี๋ยวแม่น้องน้องภูมิจะให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นงานประจำของแม่น้องภูมิมาเบิ่งกันจ้าว่างานนี้เป็นแบบใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่แม่น้องภูมิเฮ็ดเนาะจ้ะ เป็นส้นรองเท้า ส้นรองเท้านี่ก็คือแม่น้องภูมิจะเฮ็ดแต่ส้นรองเท้าเด้อจ้ะ จะผลิตแต่ส้นรองเท้าเนาะพี่น้อง จะบ่ได้เฮ็ดเป็นตัวรองเท้าจ้ะ เราจะเฮ็ดแต่ส้นแบบนี้ส่งให้ลูกค้าเนาะจ้ะ ก็คือว่าจะฉีดพลาสติกเนาะจ้ะ ฉีดเอง แล้วก็เฮ็ดสีเอง แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นแผนกตอกจ้ะ ก็จะเป็นตอก ตอกนี่ก็จะเป็นตอกใส่จัง จังนี่ก็จะเป็นตัวนี้พี่น้อง สีน้ำตาลตัวนี้จ้ะ เขาเรียกว่าจังเนาะจ้ะ กัวจังพี่น้อง สีน้ำตาลนี่เนาะจ้ะ จะเป็นตัวนี้ ก็จะมาตอกใส่แล้วก็ส่งให้ลูกค้า ก็จะไปแพ็คเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง แพ็คเป็นคู่ๆไปเนาะจ้ะ แพ็คแล้วก็จะส่งให้ลูกค้า เราก็จะฉีดแต่ส้นจ้ะ อันนี้จะเป็น เอ่อ พ่อกำลังเปลี่ยนพิมพ์เนาะจ้ะ เปลี่ยนพิมพ์ ฉีดส้นห่อ ส้นห่อก็จะเป็นตัวสีดำดำนี่จ้ะพี่น้อง เป็นตัวสีดำดำแล้วแต่แบบลูกค้า ให้เราฉีดแบบใด สั่งงานเราแบบใดเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะห่อให้เบิ่งจ้ะว่าเป็นแบบใดเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบใด นี่แม่น้องภูมิจะมาห่อให้เบิ่งจ้ะ อันนี้กับการห่องานก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็จะเราก็จะห่อเทื่อละสองข้างพี่น้อง สองข้าง จับใส่กันประกบกันแบบนี้เนาะจ้ะ ห่อ เป็นงานที่แม่น้องภูมิต้องเฮ็ดทุกมื้อเนาะจ้ะ เฮ็ดประจำงานประจำเรา ตามออเดอร์ลูกค้าจ้ะพี่น้อง เป็นงานประจำที่เราต้องเฮ็ดทุกมื้อเนาะจ้ะ ลูกค้าออเดอร์ลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็จะติดสี ติดสีแบบนี้ เราก็จะเฮ็ดตามออเดอร์ลูกค้าเลยเนาะจ้ะ งานก็แล้วแต่มื้อแล้วแต่แบบ ช่วงนี้งานแม่น้องภูมิก็บ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พ่อก็จะเปลี่ยนพิมพ์เป็นงานปล่อยหล่นเนาะจ้ะ จะบ่ได้เฝ้าเครื่อง ถ้าสมมุติว่าเป็นงานเสียบเหล็กตัวเนี้ย ที่เราเสียบเหล็กไว้ข้างในเนี่ย เราจะต้องยืนเฝ้าเนาะจ้ะ ยืนเฝ้าคอยเสียบเหล็กให้ อ่า ตัวงาน แล้วก็คอยปิดพิมพ์เปิดพิมพ์เนาะจ้ะ เปิด เปิดไอ้ประตูเนาะจ้ะ แต่ถ้าอย่างงานตัวเนี้ยที่พ่อกำลังเฮ็ดอยู่เนี่ยคือเป็นงานปล่อยเลื่อน เป็นงานปล่อยหล่น งานประจำเนาะพี่น้อง เฮ็ดกันไป เพราะว่าช่วงนี้ก็งานน้อยจักหน่อยหนึ่งจ้ะ เฮ็ดงานมื้อหนึ่งหยุดครึ่งมื้อจั่งซี้เนาะจ้ะ แต่ก็สู้คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดคือเก่า อันนี้จะเป็นงานห่อ งานห่อนี่ก็จะเป็นสีดำแบบนี้พี่น้อง ตัวนี้งานเสีย งานห่อนี่ลูกค้านี่จะเอาไปห่อผ้าได้เลยเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยจ้ะ ออกมาจากพิมพ์แล้วเฮาก็เอ่อตัดงานได้เลยนะจ๊ะ ออกมาจากเครื่องแล้วเฮาก็ตัดแล้วก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้เลย กะเอางานมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เป็นงานประจำของแม่น้องภูมิ คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ขอบคุณจ้า